ได้ เอาได้บ่ เอา
มา
ซื้อขึ้นมา ซื้อขึ้นมาพี่ เอา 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 เอา
เออ
เออ
เอายากของเก่าบ่นี่ลงน้ำนี่ซีขึ้นไป
เอาอย่างก็เก้าบาทนี่ เอาอย่างก็เก้าบาทนี่เอา
นี่นี่นี่เบิ้ง
เพี่พี่
โอ้ย
<laughs> อ่อนมาเห็น
โอ้ยได้
อ่านไปทั้งเจ้าเดินละไปทั้งตีนเดินอยู่หันละ เอา
เอาขึ้นที่ไรเจ้
เอา
นี่
เอา เอาบาทนี่เอาตัวบักใหญ่หนึ่ง
มันนี่ไปใส่
มุดขี้ตมแล้ว
จมแจนกูหรอ
มุด มุนขี้ตมเก้าพุ่นน่ะ
พี่
เออแม่นมุดขี้ตมข้างหลังพุ่น
โอ้ย สัตว์มาได้แล้ว
หาหาหา
มาได้
มือนี่นี่นี่เอามือแมคโครหา เอ้ยตัวบักใหญ่หนึ่ง เรียกน้ำก็ลูกพี่
จมใหญ่
โลกมาแล้ว
ว่าสิโซ่ ไม่ก็ได้พี่ไปบูบาทนี่ อยู่นี่นะที่เสียงอยู่ละ
เมียรถ
เพ่งน้ำให้น้ำลงไปก่อน
เรียกแป้งน้ำ
มันอยู่นี่ลูกพี่
นี่อยู่นี่
พุ่นปลาตัวหนึ่งเพื่อปลาได้พุ่น
ไป
เพื่อปลาสลิดเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูดีๆก่อนให้น้ำอะไรออกก่อน
แม่น แป้งน้ำมันไหล นี่มันอยู่นี่
เดินที่ไปมุดไปไกลเติบอยู่เด้
มันออกรถเลย
มันถึงมาโซ่
โอ้ยจะมาบ่ได้เถอะเว้ย
แม่น ว่าอยู่ไก่อยู่นี่ล่ะ
ให้น้ำเป้งน้ำบอกก่อน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหาก่อนนะไหนไหน
อันจับเอาเออ
ไหนเดี๋ยวขึ้นมาแล้ว
จังมันบ่ไปไกลเอาจับเบิ่ง
เอาจับเบิ้งเอา
เอาฝีมือเอาเดี๋ยวเพิ่นว่าฝีมือ
เอา เอา เอา
เอาไปใส่
เอา
นั่น
ไปใส่อีกบาทอีกที
เออไปใส่อีกเอา
จะไปเสียอีกเด้อ เอา เอา
นั่นน่ะจับเอาพี่พี่พี่
เอา
นี่แม่จับจังซี่
เอา
เอาจับแม่
ไหนล่ะพี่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 เอา
เอา
พี่บ่แม่นตัวนี้
บ่แม่นตัวนี้
บ่แม่นตัวนี้บ่แม่นตัวนี้
บ่แม่น
คนละตัวคนละตัว
บ่แม่นตัวนี้ อยู่นี่เชียร์นี่เบิ่งนี่
ตัวนี้ ตัวนี้ใหญ่กว่านี้
บ่แม่นตัวนี้
คนละตัว
เออ ตัวนั้นไง
วันไปน้ำกองไปได้เดี๋ยวนี้ดูพี่ อ้าวยังเข่าคู่ไม่ได้อยู่
อยู่นะเบิ่ง
นั่นยังเข่าคู่ไม่ได้อยู่ใส่ถุงใส่ถุง เอาละมันลงคู่ไม่ได้อยู่
เปิดที่ไหนแน่
เพราะตัวนั้นตัวใหญ่กว่านี้ด้วยเขาโตเด้
แม่นตัวนั้นใหญ่กว่านี้บักใหญ่เลย
อืม มันเข้ากองพี่มันคนละตัว
ตัวนั้นใหญ่กว่านี้
พี่มันเข้ากองเลยลูกพี่ เจ้าเดินไป เอาไปใส่ไปในหันก็ได้บอกดอก นั่น โอ้เสียดายตัวนั้นเด้ตัวไงเนาะ พี่มันเข้ากองเลยลูกพี่
ปลาตาย
กล้วยมาเลยมันเข้าในกองนี่แล้ว ว่ามันลอยหน้าลอยหลังอยู่เพราะ พออยู่หนีเลยนะมันไปแล้ว มันไปนะ บอลไปนะกี่ตัวมันลบขึ้น นี่ไหมกองนี่ไหมนี่กองนี่ไหม นี่กองนี่เออ กองข้างนี้
กองเคลียร์ไปนี่
กองจะเคลียร์ไปนี่
เออนี่ละ
บอกมาลูกพี่บอกมา เออสงสัยมืออื่นมือนั้นสิออกรอดตายละกูสิว่าตัว โอ้แปลกประหลาดแท้ว่ะ บ่เห็นดอกลูกพี่เอ้ย ลูกพี่จะนำหาตัวใหญ่ไปเสียดายตัวใหญ่ มืออื่นหมดแล้วจังสิออก บ่เห็นเลยพี่น้องเลยตัวใหญ่บ่ได้ทำเลย แล้วก็รุ่นกลาง เดี๋ยวสิจะไปแล้ว รอรอรอเดี๋ยวมันออกมาดอก ก็บอกให้เงืดแต่ว่า เนาะ จะแก้นหาบ่เห็นเสยบ่นี่แม่
อันนั้นมัน
ฮะ
แตกมันคือหลุด
คอโซคอโซ คอโซ
สลักรถ
คอโซมหลุด เล่นไปเล่นมาข้อโซหลุดเจ็บพี่น้องเอ้ยนี่เด็ดตัวหนึ่งนะ นั่นนั่นลูกมันน่ะ น่ะเกี่ยวขาอยู่น่ะ ไปปล่อย
เอาปล่อยๆเว้ย
เอาลูกมันไปปล่อยเนาะ
เดี๋ยวจะว่าปล่อย มันว่าปล่อยมันจะหลุดลง
มือบ่มา
เพราะว่าเงือแท้ไปเลย
เดี๋ยวบางจับเอาต้นไปยังเห็นหลุดมือ
เอาเพราะแต่ว่าปล่อยมันก็ไป
ว่าเงือแต่ปลาไหลตัวนี้คือหาบ่เห็นว่ะ มุนเบิดปลากระลำเบิ่น <laughs> ปลากระลำมุนอุ้ยปุ้ย
เห็นยังไงมันก็หลุดลงบ่ได้เลย
โอ้โอ้ยลูกพี่ก็ได้เฮ็ดแห้งให้
คือเฮ็ดใส่เฮานี่
กดดูดีๆนะไม่เฮ็ดคอโซกันนี่ เพราะว่ามันไปน้ำกองพุ่นล่ะมันสิลอยเข้าไปเข้าในกองพุ่นกอง
บ่ลอยนะน้ำมันใหม่
พอพอพอ คอโซ่หลุดเลยพี่น้องเด้ออะไรก็หาไม่เจอตัวใหญ่ ขอนด้วยใส่ ขอนด้วยใส่ มาแม่แม่แม่ พี่ กูเดินบุญ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยวเลยใคร
พี่พี่พี่ โอ้จะได้ปลาไหลตัวนี้ปะเนาะแม่นจะใส่หู เพราะบ้านเขากองพี่เด้
แม่นบ่
แม่นมันสิ
ตอนสีซีดขึ้นมันรวยมาพี่
ปลาไหลตัวใหญ่ๆจับสองคนก็บ่ได้
แม่น
ตอนจะนำไปมันนำไปหอดใส่น้ำมาหอดซื้อมาจะยืนไม่แม่นบ่
แม่นนำมาฮอดพี่
อยู่ที่ตรงมันลั่นเลือดออก แต่ว่ามันหมุนกินลมขึ้นไปมันแม่นบ่
บ่
มันไปใส่สันน่ะ
ถ้ามีคนเหยียบลัดอยู่เนาะ
มันจะไปใส่สัน
ปลาไหลไง
จับหูเรื่อยๆ
โอ้ตัวบักใหญ่เลยปลาไหลใหญ่กว่าหมู่เลยทอกันกับด้ามเจ้าจับมันล่ะ
นี่ยังดอก ปลาไหลใหญ่จับสองคนก็บ่ได้
เนี่ยท่อด้ามค้อนนี่เลยนี่
บอกเขาว่าจะขึ้นมันโลกเข้าเว้ย
เดี๋ยวมันสิโซ่พาวเวอร์เนาะ <laughs> มันก็อยากจับคือกันเนาะ
เหลือหลายว่าสิครับ นะ ถึงว่ามึงนู่น
เอา
ว่า
โอ้ยเงือดถึง กำลังยำหาเอา
ว่าเอานั่นขึ้นมาเวียงขึ้นมาก่อนแม่เดี๋ยวสิขึ้นบ่ได้
หลุดเพื่อหลุด เอาแขวมันกดรัดไว้บ่ได้บ่ลูกพี่ มันตอกแล้วมัน
มันโป๊กความเชื่อ เอียงขึ้นมาได้บ่ ฮะ
ถอยหลังอีกหน่อยนี่
ไปหลังลูก
ถอยหลังอีกหน่อย
พ่อ พ่อ
พ่อ พ่อ
บ่ถึงเลย ฮะ
บ่ถึงแก่นี่ลงจังหน่อย
เอาใบ เอาแขวมันกดลงจังหน่อย
เวียงขึ้นมา ไล่เวียงไว้ก่อนแหม
ว่ามันบ่ถึงแก่นี่ลงจังหน่อย
กดใบลงจังหน่อย
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันแก่ลงหน่อยเดียว บ่หลาย
พอ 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 พอ
มีจังหวะได้อยู่ เราต้องเวียงขึ้นไปก่อนนะ
หน่อยเดียว
จับไปดู จับไปด้วย
จับไปให้เราเนี่ย
ให้มือแข็งๆ เด้อเจ้าอะ
อย่าจับสองนิ้ว จับกำๆ เต็มมือ
ไป
มันเข้าบ่ คือหูมันบ่
ว่ามันกล้าฉีกเหรอ มันเนี่ยสิไล่
บ่ถืก
เหลี่ยม บ่ถืกเหลี่ยม คนเดียวมัน กล้าฉีกเชือกมัน
ผู้ใด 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 ตัวหนึ่ง ผู้ใด ผู้ใด ดา ดา พูดไปแล้วพุ่น พุ่น
ยังบ่บอกจับ
บอกจับฮอดงูป่าเลยดิ เอาเห็นนั่น
ยังบ่บอกจับกันเนาะ
เอาก็บอกจับเลยกำลังนี่ นี่ นี่ มาแล้ว มาแล้ว นี่ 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 มาแล้ว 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 ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
จับอ่ะ
ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
พี่
ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว มันมุดแสดงมันมุดอยู่แถวนี้นี่
ยังว่ามาพี่
เออ ออกมาแล้ว มาแล้ว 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 พญา พญาใหญ่มาแล้ว
เพี้ย
ไหนล่ะ
ออกข้างพี่เลย
พี่พูด พูดไปพุ่นละพุ่น พูด พูดฮอดพุ่นละพุ่น เร็วอยู่เด้อ เอา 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 โซ่พลังดอก เอา พี่ เอา เอาดู เอา พูดไปอีกแล้ว เอา ลงมาพี่ทางหลังพี่ เอา
ลงตมดอก นั่น
มุนวัดกะลำเบิ่นนั่น สากันไปเรื่อง สากันไป เออ ไป ไปนำไปไทยเฮาบัดนี้ พูดแล้ว เอาถุงมาเลย เอาถุงมาเลย ถุงมาใส่ โอ้ ไงนี่พี่น้อง คนนี้ก็มานํหา เสียดาย มันจะมุดกระซังเนาะ มันต้องมันเปียกขี้ตม เปียกขี้ดินกันตัว เฮ้ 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 ดูเด้ มันอยู่ในป่ากะหล่ำบ่ได้แท้ โอเค เรียบร้อย ว่าแต่มันหล่น ว่าแต่ไปขี้ตมบ่แม่น สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะ ได้แล้ว เดี๋ยวเอาโซ่เข้าก่อน เดี๋ยวใส่ริมโซ่ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ